สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปณิชานะคะ คลิปนี้ก็มาตามต่อเนื่องนะคะ ในคลิปนี้ที่แม่หมอนะคะเนาะ ได้ให้นะคะนะ pick a card ในหัวข้อ ไพ่องค์พระพิฆเนศต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ พลังงานอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดก็ได้ แต่ใช้ไพ่องค์พระพิฆเนศในการสื่อนะไพ่องค์พระพิฆเนศองค์เทพเป็นพลังงานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกหมายเลขที่ดึงดูดใจเรานะ หมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3นะคะสำหรับองค์พระพิฆเนศต้องการสื่อสารอะไรกับคุณสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข1แทน คุณได้ไพ่หมายเลขที่21นะคะ determination นะคะจักระที่1นะมูระการะสีแดงนะพลังงานหน้าไพ่จะเป็นรูปสีแดงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่เลือกได้ไพ่ใบนี้คุณจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆกล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีความพึงพอใจอยากได้อะไรคุณจะ แสดงออกเพื่อให้ได้ผลงานนะชิ้นนั้นนะคะหรือการแสดงออกของคุณเนี่ยจะทำให้ถึงทำให้ที่สุดเพื่อจะให้ได้ในสิ่งที่คุณพึงพอใจเขาว่าเช่นนั้นนะคะในเรื่องของงานสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข1คุณได้ไพ่ตัวนี้จากกระสีแดงๆนี้คุณจะเป็นคนที่มีความสุขในการทำงานมากมีความกระตือรือร้นเข้มแข็งอดทนสูงมากในเรื่องของงานนะส่วนในเรื่องของเงินคุณอยู่ในช่วงที่พึงพอใจกับฐานะที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะเขาว่าเช่นนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีความรักณตอนนี้พลังงานหน้าไพ่พระพิฆเนศสื่อว่า เขาบอกว่าความรักของคุณนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข1นะหมายเลขที่21นี้นะใบนี้นะคะ ต้องดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากในช่วงนี้นะคะความรักของคุณเนาะเขาบอกว่าต้องการการเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันให้มากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะคะนะพลังงานหน้าไพ่องค์พระพิฆเนศต้องการสื่อสารอะไร กับคุณนะคะแทนคุณได้ไพ่หมายเลขที่22นะคะ Harmony นะคะ พลังงานนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่จักระที่2นะ เป็นจักระสีส้มๆนะคะแกรมส้มเนาะคือคุณสามารถที่จะนะ ปรับตัว นะเข้ากับสัตว์สังคมได้ดี <laughs> เขาว่าเช่นนั้นนะมีความกลมกลืนสามัคคีสมัครสมานนะคะคุณสามารถเข้ากับสังคมได้ดีการแสดงออกที่ถูกต้อง นะรู้กาลเทศะรู้สังคมรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนี่คือตัวตนของคุณที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะส่วนในเรื่องงานนะเขาให้เน้นในเรื่องของงานประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารจะดีนะคะประสานงานพูดคุยนะคะมี connection นะหรือการค้าขายก็ได้นะคะคุณจะมีความสามารถในเรื่องนี้นะถ้าคุณทำงานที่ตรงกับสายงานของคุณนะสำหรับเรื่องของการเงินเขาบอกว่าถ้าใครที่ชอบกินชอบเที่ยวเนาะให้ลดสภาวะการกินการเที่ยวแล้วฐานะจะมั่นคงขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลข2นะเขาบอกว่าความรักของคุณตอนนี้สามัคคีรักใคร่กันดีสมัครสมานสามัคคีนะคะนะแต่ว่าเพียงลดสภาวะเรื่องของการเงินเรื่องของการกินเที่ยวเท่านั้นแล้วก็จะสามารถดำรงอยู่ได้นะปรับตัวอยู่ได้ในสังคมปัจจุบันนี้นะคะส่วนเพื่อนๆที่เลือกหมายเลข3แทนเนาะพลังใบสุดท้ายพลังงานใบสุดท้ายไพ่พระพิฆเนศเปล่งวาจาว่าโอมนะคะคุณได้ไพ่หมายเลขที่48 Divine Support เพื่อนๆนะคะหมายเลขที่48นี้นะบ่งบอกว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยนะคุณกำลังจะได้โชคก้อนใหญ่ นะคำว่าโอมนะคะมีการเปล่งวาจาว่าโอมเป็นภาษาศักดิ์สิทธิ์นะคะในพลังงานของไพ่พระพิฆเนศ หรือบางท่านอาจจะมีการสวดมนต์นะคะนะร่วมด้วยนะ สวดมนต์ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์การร้องขอก็ได้นะคะบางท่านอาจจะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้หนูมีโชคลาภขอให้ผมมีโชคลาภก้อนโตด้วยเถิดคุณจะสมหวังเขาว่าเช่นนั้นนะคะชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบที่ คุณจะสามารถปรับตัวนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกได้พลังงานของ Divine Support เนี่ยเนาะ พลังงานหมายเลข 48เนี่ยจริงๆแล้วเนาะต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ มีความคิดเป็นของตัวเองหรือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่ด้วยความคิดของคุณเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เป็นใหญ่แบบ ไม่ฟังใครเลยเพราะคุณยังยอมฟังความคิดของคนอื่นด้วยซึ่งคุณเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ดีนะแล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่าใครแนะนำอะไรมาตักเตือนอะไรมาคุณพร้อมปรับพร้อมเข้าใจนะพร้อมทำตัวเองให้ดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วทีนี้ในเรื่องของเงินใครที่เลือกได้ไพ่ใบนี้บอกแล้วเนาะคุณมีโอกาสได้เงินก้อนหรือ การที่คุณอธิษฐานร้องขอเนี่ยคุณจะได้รับสิทธินั้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือใครที่กำลังรอการอนุมัติจากสินเชื่อนะเขาบอกว่าคุณจะได้รับการอนุมัตินะส่วนในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าช่วงอยู่ในอาการที่เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะกับคนรักจะดีนะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะก็เป็นพลังงานจากองค์พระพิฆเนศทั้ง3ใบนะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆเนาะสมหวังทุกสิ่งที่เราปรารถนานะคะทุกๆหมายเลขนะวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะแม่หมอว่างก็จะทำคลิป pick a card ให้เพื่อนๆต่อเนื่องนะคะวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ